เรื่องนี้ต้องบอกว่าเขมรเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์อีกแล้ว คือเขาพยายามจะทำให้ภาพมันออกมาว่าไทยเรานี่แหละเป็นผู้รุกราน เป็นฝ่ายผลักดันชาวบ้านเขา แล้วดูสิ่งที่พวกเขาทำดิ พยายามจะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงให้เกิดจากฝั่งไทย
เขามีแผนอะไรอีก
พวกเขาเนี่ยพาคณะสังเกตการณ์อาเซียนชั่วคราวหรือ IOT เข้าไปดูพื้นที่บ้านหนองยันเลยนะ เพื่อจะบอกว่าไทยรุนแรง แต่กลายเป็นว่าไง วันที่ 3 ตุลาคมที่เขาอ้างถึงเนี่ย ไทยเราไม่ได้มีการปฏิบัติการอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มันชัดเจนว่ากัมพูชาต้องการสร้างภาพ หวังจะตบตาชาวโลกให้ได้ว่าตัวเองเป็นเหยื่อ เราเห็นมาบ่อยแล้วมุกแบบนี้
มันดูตั้งใจเกินไปจริงๆ
ตั้งใจมาก คุณลองดูภาพรวมของคนที่เขานำเข้ามาอยู่ในพื้นที่หนองยานสิ มีทั้งเด็ก มีคนพิการ มีคนแก่ ไม่ใช่ชายฉกรรจ์เลยสักคนเดียวอะเขากำลังเล่นบทละครให้เราดูอยู่ไหม ถามจริงๆ พยายามทำให้ไทยดูเป็นผู้ร้าย แต่ตัวเองเป็นฝ่ายถูกรังแก ซึ่งมันก็เห็นอยู่ว่าพวกเขาไม่ยอมอพยพออกจากพื้นที่ไปซ้ำ แถมยังขนเด็กเข้ามาเพิ่มอีกต่างหาก นี่มันคือการใช้พลเรือนเป็นเกราะกำบังชัดๆ
แล้วทางเราทำอะไรได้บ้างล่ะ
ทางเราเข้มแข็งชัดเจนอยู่แล้ว ถ้าบุกรุกเข้ามาแล้วไม่ทำตามป้ายเตือนเนี่ย ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายไทย ทั้งพรบคนเข้าเมืองและพรบป่าไม้เลยนะ บ้านหนองยาแก้วเนี่ยพร้อมจะดำเนินคดีได้ทันที แต่กองกำลังบูรพาก็ต้องรอคำสั่งจากแม่ทัพภาคที่ 1 ให้ทำตามกรอบที่เหมาะสมอีกที ไผเราใจเย็นแต่เด็ดขาดนะ
เรื่องชายแดนก็ป่วนไม่หยุดแล้วปัญหาภายในของเขาล่ะ เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ปัญหาภายในนี่สิ น่าสนใจกว่า ฮุนเซนกำลังเจอวิกฤตของจริง ต้องยอมรับว่าการที่เราปิดด่านเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจกัมพูชาแบบหนักหน่วงมาก ถึงขั้นแรงงานของเขาลุกฮือประท้วงโรงงานและรัฐบาลตัวเองเลย
ประท้วงเยอะไหม
ไม่ใช่แค่เล็กน้อยนะ นี่คือการลุกฮือประท้วงของแรงงานหลายพันคน มันต่อเนื่องมา3 วันแล้วตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม มีผู้ประท้วงรวมตัวกันกว่า 3 ถึง 4 พันคน พวกเขาต้องการให้โรงงานแก้ปัญหาเรื่องการขึ้นค่าแรงและสวัสดิการนี่แหละ
ปิดถนนเลยเหรอ
ใช่ พวกเขาไปปิดถนนทางหลวงหมายเลข 3 ตรงหน้าโรงงานที่จังหวัดกำปงสือทำให้รถติดยาวเป็นหางว่าวเกือบ 10 กิโลเมตรนะ ความอดอยากมันบีบให้คนต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ แล้วแรงงานพวกนี้เขาก็ขู่รัฐบาลฮุนเซนด้วยนะ ว่าถ้าไม่สนใจข้อเรียกร้องเนี่ย เขาจะชวนแรงงานทั่วประเทศออกมาประท้วงพร้อมกันหมด โรงงานเดียวที่ประท้วงก็มีพนักงาน 5,300 คนแล้วนะ คิดดูสิว่าถ้าลามไปทั่วประเทศจะขนาดไหน
แปลว่าตอนนี้ฮุนเซนคงร้อนใจมาก
ร้อนเป็นไฟสิ คือแทนที่จะมาวุ่นวายสร้างเรื่องตบตาประชาชนที่ชายแดนเนี่ย ควรจะกลับไปแก้ปัญหาท้องแตกที่บ้านตัวเองก่อนดีกว่าไหม ปล่อยให้ประชาชนตัวเองอดอยากขนาดนี้ แล้วยังมาพยายามสร้างเรื่องให้ประเทศอื่นต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอีก มันน่าเหนื่อยใจแทนจริงๆ
ใช่เลย
เอาเป็นว่าสถานการณ์ที่ชายแดนเราก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด และปัญหาของเขมรก็กำลังปะทุขึ้นเรื่อยๆ
และล่าสุดเนี่ยมันมีสัญญาณอันตรายดังมาแล้วจากฝั่งบ้านเขมรพลเอกรังสีกิติยทรัพย์ ท่านออกมาเตือนชัดๆเลยว่า วันที่ 10 ตุลาคมนี้ กัมพูชาจะเปิดฉากยิงแน่นอน ฟังแล้วใจหายวาบ คือท่านเชื่อว่าโอกาสที่จะเกิดการปะทะรอบสองเนี่ยมันสูงลิ่วเลย สูงกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะ
จริงเหรอ มันดูมีมูลขนาดนั้นเลยเหรอ
มีมูลสิข่าวจากทางทหารเขารายงานมาเลย ว่าฝั่งนู้นเขามีการเสริมกำลังพล เสริมอาวุธหนักต่อเนื่อง เล่นเอารถถังมาตั้งเรียงรายไว้เลยนะ แม้จะบอกว่าเครื่องยนต์อาจจะพังแล้ว ใช้การไม่ได้ แต่ปืนใหญ่ที่ติดอยู่บนรถถังน่ะ มันยังใช้ยิงได้อยู่ แถมยังขนอาวุธหนักตัวโหดๆอย่าง PHL 03 BM 21พวกปืนใหญ่มาเพียบ ใช้โยนบินสอดแนวอีก เห็นไหมว่ามันเตรียมการมาขนาดไหน นี่มันไม่ใช่การซ้อมรบ มันคือยั่วยุชัด
นี่มันตั้งใจหาเรื่องชัดๆเลยนะ
ๆ ใช่
และมันไม่ใช่แค่ข่าวลือ เพราะมันมีรายงานว่ามีการยิงเข้ามาในพื้นที่ชายแดนอีสานบ้านเราแล้วด้วยนะ คือมันเริ่มแล้วไง แล้วที่สำคัญที่เราต้องมองทะลุเข้าไปคือ เป้าหมายของไอ้ท่านฮุนเซนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน้ำมันในอ่าวไทยบ้าๆบออะไรหรอก นี่มันแค่ข้ออ้างตื้นๆที่พยายามจะสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
แล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ล่ะคะ
นี่แหละประเด็น ท่านนางศรีวิเคราะห์ไว้คมมากว่าเป้าหมายมีอย่างเดียว คือกดดันให้ไทยเปิดด่าน ถามว่าทำไมต้องเปิดด่าน ก็เพราะสภาพการเงินการคลังของกัมพูชา ตอนนี้มันอยู่ในภาวะที่ยากจนข้นแค้นไงคุณ ไม่มีเงินจะใช้จ่าย ก็เลยต้องหาทางมาทำมาหากินกับประเทศเพื่อนบ้าน
เหมือนคนที่จวนตัวก็ต้องหาทางออกที่มันง่ายที่สุด
ถ้าไทยยอมอ่อนข้อเปิดด่านให้เขาเนี่ย เท่ากับฮุนเซนประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อรองแล้วนะ เขาก็จะเอาเรื่องนี้ไปคุยกับคนในประเทศเขาได้ว่า เขาแน่แค่ไหนมีอำนาจต่อรองขนาดไหน แต่ความจริงคือมันจนตรอกไง
อ๋อ เป็นการใช้สงครามมากดดันทางเศรษฐกิจแบบหน้าด้านเลยนะ
หน้าด้านมาก และไอ้วาทกรรมที่ฮุนเซนเคยโพสต์เปล่าๆว่า อยากให้ไทยปิดด่านไปเลย100 ปีเนี่ย มันก็เป็นแค่เรื่องตลกที่เขาใช้หลอกคนในประเทศเขมรนั่นแหละแหละ มันพูดให้คนของมันดูดีไปงั้นแหละ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาแทบจะคลานเข่ามาขอให้เราเปิดด่านใจจะขาด เพราะถ้าด่านปิดนานๆ ประเทศมันอยู่ไม่ได้ ถ้าเรามองเกมนี้ออกนะ จะรู้เลยว่าทั้งหมดที่เขมรทำมันคือเกมการเมืองที่หวังผลทางเศรษฐกิจล้วนๆ เพราะประเทศมันจนไง มันไม่มีทางเลือก การที่เราแข็งข้อไม่ยอมเปิดด่าน ก็ทำให้เขาร้อนรนนี่แหละ คือการวิเคราะห์ที่แท้จริง เราไม่ควรจะยอมให้ประเทศที่ยากแค้นแบบนี้มาทำตัวใหญ่โตใส่เรา
ฟังแล้วก็เพลียแทนจริงๆค่ะกับวิธีการที่เขาใช้
ใช่ครับ เราต้องจับตาดูสถานการณ์นี้ใกล้ชิด เพราะถ้ามีการปะทะเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะ นี่มันแสดงถึงความไม่จริงใจของเพื่อนบ้านเราจริง ๆ เห็นกับผลประโยชน์ตัวเองจนไม่สนใจจะรักษาสัมพันธไมตรีเลยสักนิดเดียว เอาเป็นว่าต้องคอยติดตามดูวันที่ 10 ตุลาคมนี้แหละครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
ค่ะ
จนกันกดไลค์กดติดตามช่องเราเพื่อไม่ให้พลาดข่าวต่อไปเราสองคน แมนและแพรวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ